สวัสดีครับผม มาเกี่ยวเขาครับมื้อนี้ มาให้กำลังใจเขาซื้อ มาแล้ว <laughs> ให้ใจพี่ต้น
หาแนวแก แกเมื่อยเนาะ เป็นหยัง จวดจวดมื้อนี้
เกี่ยวเขาว่าซั่น
เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว
หน่วย
แดดฮ้อนแห้งมื้อนี้ ทำกัน200สอบ
พูนเขาค้นอยู่พูนด้วยเนาะ
เออ
<laughs> ว่ามาเฮ็ดหยัง
แก่
นั่งเกียร์เรา
แผนกบงการ
นั่งถ่ายอย่างเดียวนี่ นั่งถ่ายเอิ้นรถอิหยังรถซื้อเขาอยู่นี่
รถซื้อเขา
อย่างมาไอ้นานี่
น้ำให้ใหญ่กิน
สำนีก่อน ถึงว่าล่ะ200
เฮ้ย ขาดอยู่
ขายเท่าไหร่
ขาดประมาณ90
แน่นะ เออ
เออลดหลายแห่งปีนี้
บ่คุ้มค่าหมูเนาะ
บ่
นี่เราไปกอยคาโค้งนะกอยตรงนี้พูดดิ เปิ้นเนาะเนาะ กอยคาโค้งนะ
ต้นหอมมาแล้ว ต้นหอมผักชีบัว
มีเรื่อง เงินเจดัดบนที่ กูเกิด
ไปไกลนี่ดุงติดยิบเนี่ยบุญหอมใช่
เออเจ็บมีบ่เว้ยต้นหอมบักชีไหม
บ่มีดิ
ต้นหอมต้นหอม
ฮะแต่กะทิเราจะใส่ออนเลยเนาะให้เขาเนาะ
เป็นไงล่ะเป็นสกาด ว่า โอ้โหดิ
ไงแน่ความปัดไม่ตัวถูกแล้ว
ทีมยังคนป่า
นิ่มนะแก้วมันสั่นใบแห้งบ่ได้แก้วมันนั่นนะ
เดี๋ยว
เตาก็ได้แล้ว
โอ้